สวัสดีครับ มาพบกับผมชัยชาญ ก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel ประจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของชาวราศีมิถุนนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันที่ว่าชาวราศีมิถุนจะเป็นอะไรบ้างในเดือนนี้ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและมุมต่างๆนะครับ รับชมคำพยากรณ์กันได้เลยนะครับ มาดูดวงดาวนะครับ อของชาวมิถุนนะครับ ดาวที่มีอิทธิพลต่อชาวมิถุน ดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ซึ่งอยู่ในมรณภพนะครับ คือเป็นแปดจากลัคนาราศีมิถุน ถ้าถามว่าดีไหมนะครับคำตอบคือไม่ค่อยดีนักนะครับ จะทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีความทุกข์ เหนื่อยกว่าปกตินั่นเองนะครับ ดาวดวงต่อมาก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งเป็นดาวฝ่ายเทพเนี่ย นะครับเป็นนิจเป็นนิจของจักรพิมุขและเป็นเก้าจากลัคนาราศีมิถุนเนี่ยถ้าถามว่าดีไหมคำตอบก็คือว่า ดีนะครับ ดีต่อชาวราศีมิถุน ทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีบุญวาสนาดีนะครับ ได้ยศได้ลาภ ได้ตำแหน่ง นั่นเอง ส่วนดาวอีกดวงนึงคือดาวราหูนะครับ ก็คือเป็น เป็นสิบสองจากลัคนาราศีมิถุนหรือเป็นหรือเป็นวินาศ นะครับหรือเป็นวินาศ กับราศีมิถุนครับดีไหมตำแหน่งนี้คำตอบก็คือไม่ค่อยดีนักนะครับ ระวังเรื่องของอะไร ระวังเรื่องของศัตรูนะครับ จะมาทำร้าย หรือปองร้ายได้โดยง่ายนั่นเอง นะครับ ซึ่งดาวราหูนะก็หมายถึงกลางคืนด้วย แสดงว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย ไม่ควรออกไปเวลาค่ำคืนนั่นเอง เพราะอาจจะเจอศัตรูปองร้ายได้โดยง่าย หรือไม่ควรจะไปอยู่ในสถานที่อโคจรสำหรับชาวราศีมิถุน เพราะอาจจะเกิดอันตรายกับชาวราศีมิถุนได้โดยง่ายนั่นเอง มาดูคุณภาพดาว ดวงต่อไปนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์หนึ่ง ดาวอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาทับลัคนาชาวราศี มิถุนเลยนะครับ และถามเป็นดาวตนุเศษอีกด้วยนะครับ ถ้าถามว่าดีไหมนะครับสำหรับชาวราศีมิถุน คำตอบก็คือ ดีนะครับทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ย รักพวกรักพ้องนะครับ จะมีข้าทาสบริวาร ล้อมหน้าล้อมหลัง เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ และเรียกได้ว่านะครับ ดาวอาทิตย์ ราชาโชคเนี่ยอยู่ในเรือนพุธนะครับ แสดงว่าเรื่องของการค้าการขายเนี่ยเก่งเหลือเกินนะครับ มีความสามารถในการ ขายของ เป็นผู้นำในการ พูดจาเป็นผู้นำในการพูด เรียกได้ว่าพูดทีหนึ่ง ก็ส่งผลกระเทือนต่อสังคมนั้นๆได้เลยนะครับ นี่แหละครับ คือความโดดเด่นของดาวอาทิตย์ราชาโชคนะครับ จะมีความเขาเรียก รอบรู้มีความเป็นขงเบ้งนะครับขงเบ้ง อยู่ในตัวของชาวราศีมิถุนนะครับและมีความเป็นหัวการค้าอยู่ด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือมีทั้งความเป็นความรอบรู้ในเรื่องของ การค้าการขายนะครับ บวกกับ ปากเนี่ยคล้ายๆเหมือนปากเทวดาหาเงินได้จากปาก สบายๆเรียกว่าเงินหาง่ายมากๆนะครับ วาจาเป็นทรัพย์ว่าว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับ มาดูดาวความรักของชาวราศีมิถุนกันก่อนนะครับ ดาวความรักของชาวราศีมิถุน ก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นเก้าจากลัคนาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ถือว่าให้โชคนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่า คนที่ ชาวราศีมิถุนเลือกคบเนี่ย ล้วนแต่ นะครับล้วนแต่เป็นคน เด่นคนดังนะครับ ล้วนแต่มีระดับเรียกว่าควงแล้วเนี่ย ควงแล้วยืดได้ควงแล้วไม่อาย นะครับ เรียกว่าเลือกเลือกแต่คนที่มีดีกรี ดีกรีทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าคบคนเดียวไหม คำตอบก็คือไม่ นะครับไม่เพราะว่าชาวมิถุนเนี่ย เป็นราศีแห่ง ถ้าถามว่าเจ้าชู้ไหมเป็นราศี คนสองบุคลิก นะครับเป็นราศีคนคู่แสดงว่ามักชอบคบทีละหลายๆคนนะครับและยิ่งช่วงนี้นะครับความรักของชาวราศีมิถุนด้วยแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ มีน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นช่วงคาสโนวาลิกพีเลยนะครับ เจ้าชู้ประตูดินนะครับ มีคู่ควงไปทั่วนะครับ ถ้าวัดระดับความเจ้าชู้เนี่ยความแรงของความเจ้าชู้เนี่ย ผมให้ระดับประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลเพราะว่านะครับ ดูนะครับมุมเงินเงินทองทองนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนชาวคนคู่เนี่ยหาเงินอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือหาเงินจากนะครับธุรกิจ นะครับธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจอะไรที่มันมอมเมา มอมเมามากๆเนี่ยจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับ ชาวราศีมิถุนสุดๆเลยนะครับอาจจะพวกธุรกิจใต้ดินนะครับ ต่างๆทำนองนี้นะครับคำว่าธุรกิจมอมเมาหรือสีเทาเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะหมายถึงการปั่นค่าเงินก็ได้ หรือปั่นค่าเงินดิจิตอลทำนองนี้ ดวงแบบนี้นะครับก็คล้ายๆทำนองดวงแบบอีลอนมัสก์นั่นเองนะครับถ้าคิดถึงราศีมิถุนเนี่ยก็คิดถึงอีลอนมัสก์ไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าอีลอนมัสก์เนี่ย มีดาว อาทิตย์นะครับ อยู่ในเรือน อยู่ในราศีมิถุน นะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในเคสนี้ นี่นะครับคือความ เขี้ยวนะครับในการหาเงินของชาวราศีมิถุน ถ้าถามว่างานหุ้นส่วนดีไหมงานหุ้นส่วนสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ที่บอกว่าให้ระวังการโกงไม่รู้ใครโกงใครระหว่าง มิถุนโกงหุ้นส่วนหรือว่าหุ้นส่วนโกงมิถุน มันวุ่นวายมากนะเพราะมันเป็นมันมีเล่ห์เหลี่ยมสารพัดเล่ห์เหลี่ยม กลอุบายแยบยลมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อแบ่งเป็นประเภทของเงินนะครับในเดือนนี้นะครับเรื่องของเอ่อเงินสดในมือเนี่ย ถือว่านะครับชาวราศีมิถุนเนี่ย มีเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัวในการหาเงิน นะครับที่แตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องนั่นเองนะครับ เขาเรียกมีวิธีกลเม็ดเด็ดพรายที่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนใครแต่ว่าดัน work และทำเงินได้ให้ตัวเองเป็นกอบเป็นกำอีกด้วยนะครับ ตรงประเด็นนี้ ส่วนเรื่องของเงินเครดิตเงินเชื่อเนี่ย เงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่า ถ้าถามว่าดีไหม ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการปล่อยเครดิตเนี่ยจะสร้างปัญหามากกว่าปกติ เก็บไม่ค่อยได้นะครับ ทั้งที่ดีนะครับเก็บเป็นเงินสดดีกว่านะครับในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าจะ จะไม่ค่อยมีปัญหา นั่นเอง ในเรื่องของเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ย เงินหมุนระยะยาวของชาวราศีมิถุนเนี่ยถือว่าช่วงนี้ทำได้ดีไหมคำตอบคือทำได้ดีมากนะครับ ลงทุนแล้วยิ่งรวยนะครับและมีชื่อเสียงที่ดีนะครับ โดยเน้นลงทุน ในตัวที่เพิ่งเปิดให้จองนะครับให้ลงทุน นะครับ แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะ เขาเรียกมีแนวโน้มที่ดีต่อไปในอนาคตนั่นเอง อย่างเช่นว่าลงทุนในหุ้นตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดเปิดเข้าจองทำนองนี้นะครับชาวราศีมิถุนเนี่ย มีมีความเป็น มีเขาเรียกมีเซนส์ในการค้าขายสูงมากๆราศีอื่นนี่ตามชาวราศีมิถุนไม่ค่อยทันนะครับ ยิ่งพวกมีราชาโชคอยู่ในตำแหน่ง ราศีมิถุนด้วยแล้วเนี่ย ในราศีมิถุนด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห ยากที่จะตามทันนะครับคนทั่วไปจะ ตามความเก่งตามความเขี้ยวตามความเป็นผู้นำของเขา ตามความทันสมัยของเขาเนี่ยไม่ทันเลย ยากมาก นะครับ เรื่องของตัวเลขนำโชคนะของชาวราศีมิถุนประจำเดือนนี้ ก็คือเลขหก เลขสองและเลขเก้านะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ เรื่องราวของนะครับชาวราศีมิถุนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ